เรียกว่าวันวันพันกว่าเรื่องแล้วค่ะ ประเทศข้างบ้านเรานะ ล่าสุดเคลมอีกแล้วจ้ะ ทีนี้เคลมอะไร ตัวตลกข้างบ้านเคลมตุ๊กตาอะไร ลาบูบูอ่ะคุณป้าก็เพิ่งจะเคยได้เห็นเคยได้ยินนะนายว่าตุ๊กตาอันเนี้ยเป็นของที่น้องลิซ่ากับ ใช้นะ ชาวโลกก็เลยแห่ฮิตกันตามอืมทีเนี้ยพอมันเป็นกระแสไวรัลใช่ไหมตุ๊กตาตัวนี้ก็ดังราคาก็ดีดขึ้นอืมมันเป็นตุ๊กตาลักษณะ ก็บอกไม่ถูกน่ารักอะแต่น่ารักหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่มุมมองนะแต่ว่าคนดังระดับน้องลิซ่าถือไว้เนี่ยอืม มันก็เลยกลายเป็นไวรัลนะ ตุ๊กตาตัวนี้ก็เลยมีราคาแพงขึ้นเป็น item เป็น rare item แล้วว่าง่ายๆใครๆก็ต้องการนะอืมทีเนี้ยพออะไรที่มันดังอะไรที่มันเป็นกระแสปุ๊บยิ่งเกี่ยวกับลิซ่านี่นะทางบ้านทนไม่ได้จัดการเคลมเดินหน้าเคลมทันทีล่าสุดนะเพจอะไรนะอาอานโทนสตอรี่สักอย่างหนึ่งนี่แหละอืมเขาก็มาโพสต์ทำภาพมาอย่างดีนะอืมบอกว่า อ่าลาบูบูเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานเขมรโบราณอืมโดยภายในภาพเขียนอธิบายลาบูบูได้แรงบันดาลใจจากกีรติมุคาปีศาจในตำนานเขมรโบราณที่มีดวงตาโตปากกว้างมีฟันและเขี้ยวแหลมใบหูยาวซึ่งคล้ายกับ ลาบูบูเอออะไรที่มันคล้ายกับกำแพงไปหาส่องกำแพงอะไรดังๆปุ๊บก็ไปส่องในกำแพงแล้วก็มาโยงทันทีนะอืม ก็นับว่า ชาวเน็ตชาวอาเซียนก็ฮือฮาแล้วค่ะนะเป็นกระแสอย่างมากละฮือฮาในความ มันนามันโหนกในความเป็น original นะอืมประเทศเคมเก่งอืมบอกเป็นกระแสชาวเน็ตก็ต่างความเห็นว่าลงความเห็นแล้วว่าเป็นการเคลมที่น่าอเนจอนาถใจอืมเพราะเนื่องจากความจริงก็คือคาซิงลุงศิลปินผู้สร้างสรรค์ลาบูบูเคยกล่าวไว้ว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายในยุโรปผสมผสานกับความทรงจำในวัยเด็กจึงออกมาเป็นลาบูบูเท่านั้นเองอืมทำเอาชาวเน็ตทั่วโลกขำกากเวทนาในความ original ของประเทศข้างบ้านนะประเทศนี้ไม่มีอะไรค่ะคุณผู้ชมค่ะอืมเห็นอะไรที่ดังๆนะก็ไปหาส่องในกำแพงอะไรที่มันคล้ายๆคลึงก็เอามาโยงทันทีนะล่าสุดทำอะไร เคลมน้องลิซ่าละค่ะเข้าไปแกะแก้ไขวิกิพีเดียให้มาน้องลิซ่าเนี่ยเกิดที่พนมเปญเป็นคนขแมร์อีกแล้วเออเนี่ยเอากับเขาสิเอากับเขาสิ ล่าสุดยังไม่พอเคลมอะไรอีกโดรนนะงานที่มีมหาสงกรานต์ที่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีโดรนบิน สวยๆงามๆเนี่ยโอ้ยเอาธงชาติแปะเรียบร้อยไม่เหลือหรอนะอืมคนประเทศนี้จริงๆนะไม่อยากจะพูดถึงหรอกนะผ่านพ้นมาสงกรานต์ไปแล้วก็นึกว่าจะเคมตั้งหน้าตั้งตาโคเคมสงกรานต์ใช่ไหมไม่อืมสงกรานต์เกะจบแล้วหาตั้งหน้าตั้งตาเคลมอย่างอื่นอีกอ่ะเดี๋ยวนี้ไปดูคอมเมนต์นะมันโพสต์เนี่ยเนี่ยได้โพสต์ไว้ที่เพจ อาเซียนสกายไลน์นะเดี๋ยวคุณป้าจะพาไปชมคอมเมนต์ที่ชาวโลกชาวเน็ตนะชาวอาเซียนเนี่ยเขาเห็นคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการเคลมลาบูบูของคนข้างบ้านเราอ่ะเดี๋ยวไปชมคอมเมนต์แรกกันนะคะไปนะมาดูคอมเมนต์นะที่โพสต์ของเพจอาเซียนสกายไลน์เกี่ยวกับที่ว่าข้างบ้านเราเคลมลาบูบูนี่นะคอมเมนต์นี้บอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าล้อกำแพงไปเรื่อยๆอีกนิดเดียวก็ถึงเกาหลีเหนือล่าไม่หายกันจริงๆดีนะทำบุญไว้เยอะไม่ได้ไปเกิดที่เขมรดีใจคักๆอันนี้คือคอมเมนต์ของคนไทยนะคะคนนี้บอกว่าโอ้ my god คุณพระโอ้ยเขาบอกว่าอันนี้คนนี้บอกว่ารีบสลักในกำแพงนะน่าจะต้องสลักอีกหลายอย่างอืมคนนี้บอกต้นกำเนิดทั้งจักรวาลก็คือเหม็นนี่เองอืมผมบอกว่าเนี่ยว่าเคลมเก่งจนกลายเป็นเรื่องตลกเออคุณป้าก็งงนะจะกล้าเคลมอะไรกันนักกันหนาเนาะอืมล่าสุดนี่มันน่าอายนะไปเคลมลิซ่าเนี่ยใครก็รู้โลกรู้อืม อย่างเหมือนสงกรานต์นี่แหละค่ะนะมีมิสอะไรแกนสักอย่างหนึ่งบุรีรัมย์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาโพสต์อ่า เป็นภาษาอังกฤษอะว่า Happy สงกรานต์ Thai New Year โอ้โหเท่านั้นแหละคนประเทศนี้เอาไปใส่ Google เป็นแปลเป็นภาษาเขมรได้ความเป็นภาษาเขมรฮือฮากันยกกันใหญ่เออประมาณว่าโลกรู้ว่าคำว่าสงกรานต์เป็นของเขมรแต่อีเสียมก็พยายามจะเอามิใยนะอืมที่ยูเนสโกเนี่ยรับรองประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า เทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันคือเป็นอยู่ที่ประเทศไทยได้รับรองยูเนสโกแล้วแต่คนข้างบ้านก็ยังไม่วายจะเอาสงกรานต์เป็นของตัวเองนั่นแหละทั้งที่กษัตริย์ตัวเองเองนั้นนะก็พูดเองชัดเจนไม่มีหรอกสงกรานต์มีแต่คำว่าโจรชนำชเมยนะใช้คำเนี่ยมาเป็นเท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้วสิบปีแล้วหลักสิบนะไม่ถึงหลักร้อยหรอกเพราะว่าย้อนไปสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วก็ยังกระเตงลูกหอบหลาน หอบลูกผูกหมาหนีสงครามกันอยู่เลยนะจะเอาเวลาที่ไหนไปทำเทศกาลรื่นเริงเหมือนคนประเทศไทยอืมในขณะที่ประเทศไทยนะยี่สิบสามสิบห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยอืมคุณป้าเนี่ยยังเล่นสงกรานต์แล้วเลยนะยังไปสรงน้ำพระก่อเจดีย์ทรายแล้วเอออีพวกแคมข้างบ้านเนี่ยยังหอบลูกผูกหมาหนีภัยสงครามอยู่เลยเออมาวันนี้บอกว่าตัวเองเป็น original ซะละจริงๆไม่อยากด่านะคุณผู้ชมนี่ขนาดไม่อยากด่าเลยนะนิดๆหน่อยๆนะเนี่ยด่านิดๆหน่อยๆนะอืม อ่ะไปต่อที่คอมเมนต์คอมเมนต์นี่บอกว่าโอ้ Joker of Asia Cambodia เออใช่มึงเคลมอีกแล้วคนนี้บอกจะเอาทุกอย่างเลยหรือไงพี่อย่าเป็นตัวตลกไปมากกว่านี้เลยฮ่าฮ่าฮ่าคนนี้บอกว่ามึงไม่อายเขามั่งเหรอวะเออคนนี้บอกว่า shameless ก็คือไร้อย่างอายนะอืมคนนี้บอกว่าโอ้ยแม่งเอาทุกอย่างเนาะประเทศนี้คนนี้บอกโอ้ยเป็นเอาหนักอืมคนนี้บอกว่าก็คือมันควรขึ้นการเคลมเป็นวัฒนธรรมของเขมรคนนี้บอกว่ากูเหนื่อยล่าสุดไปฮ่องกงซะแล้วจะอยู่เฉยๆบ้างไม่ได้ไงอืม คนนี้บอกว่ามาจากกำแพงอีกแล้วใช่อะไรก็แล้วแต่นะอะไรที่ดังๆอะไรที่ดีๆเนี่ยแม้แต่กุชชี่หรือวิตตองเนี่ยก็มาจากกำแพงอ่ะคุณผู้ชมอ่ะคิดดูแล้วกันกำแพงมีกระทั่งไดโนเสาร์เออ ล่าสุดเนี่ยไม่เคยพบซากไดโนเสาร์หรอกค่ะในประเทศแคมเนี่ยนะแต่กะอ้างว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มีอยู่ในประเทศตัวเองบรรพบุรุษตัวเองได้สลักร่องไดโนเสาร์ไว้แล้วในกำแพงฉันปวดหัวมากนะกับคนประเทศแคมเนี่ยนะอืมคนนี้บอกว่า thank you for making this joke is the fun thing that I have ever seen โอ้ยขอบคุณที่สร้างเรื่องตลกมันเป็นเรื่องตลกที่กูไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนคนนี้บอกมาอย่างนี้นะอืม คนนี้บอก the land of first creation the land of the beginning of all thing เออประเทศแห่งการสร้างสรรค์นะประเทศแห่งต้นกำเนิดของ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอืมอันนี้ก็คือเขาแซวเขาแซะเขาแขวะเอานะแต่ประเทศนี้รู้สึกไหมไม่ไม่รู้สึกค่ะนะอะไรก็ดีอะไรก็ดังอะไรที่มันเป็นอะไรเนี่ยก็จะเคลมเอาทุกอย่างนะเป็นที่น่าเป็นห่วงนะช่วยกันจับตามองพูดทำไมคุณป้าก็ถ้าไม่พูดนะอืมก็อย่างที่บอกนั่นแหละเขาก็จะเอาไปหมดแหละอืมนะทุกวันนี้ก็จะเอาอะไรมวยไทย คือก็เป็นต้นกำเนิดอะไรอ่ะกำเนิดมาจากกุนขแมร์นะ เคลมไม่สำเร็จก็จะมาเคลมเอาสงกรานต์จนชนะทำไมไม่ดังคำว่าสงกรานต์มันขายได้แล้วนะชุบมือเปิบเอาแต่ว่าไหนใดก็แล้วแต่เราก็ต่อสู้กันไปตามยถากรรมเนาะคุณผู้ชมเนาะเออส่วนรัฐบาลหรือว่าพวกที่มีหน่วยงานหน้าที่เกี่ยวข้องเขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะนะปล่อยให้ ข้างบ้านเคลมไปตามยถาสบายใจนะมันตาหน้าด่าเราทุกวันแหละโจรเสียมโจรเสียมนะเออใครทนได้ก็ทนไปป้าทนไม่ได้ก็เลยต้องออกมานั่งพูดนั่ง ว่ามันสู้มันอยู่อย่างนี้แหละค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยนะคะจะหมดกำลังใจจะหมดแรงใจแล้วทำไมไม่ลงคลิปก็นี่แหละอืมยอดผู้รับชมน้อยไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้จะทำคอนเทนต์ไปประมาณไหนแล้วนะอืมก็เห็นอะไรมันขัดหูขัดตาเห็นอะไรมันขัดใจก็เก็บมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังถ้าชอบใจก็ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยนะคะ ไม่ได้เก่ง production ไม่ได้เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้หรอกค่ะทำไปตามภาษานะขอบคุณที่รับชมสำหรับผู้ชมทุกท่านก็มีอะไรก็พูดคุยกับคุณป้าอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไปซะทุกคน แต่ก็อ่านอยู่รักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ